กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการกันแล้วนะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะ เรามาต่อกับสถานีที่เหลือกันดีกว่าค่ะ
ไม่รอช้านะครับมาต่อกันเลยดีกว่ากับสถานีที่ 6 ครับสถานีวัดด่าง อยู่บริเวณวัดด่างครับ สถานีที่ 7 กับสถานีวัดปริวาสครับ สถานีนี้นั้นนะครับอยู่บริเวณวัดปริวาสครับ สถานีที่ 8 ครับสถานีวัดดอกไม้นะครับ สถานีนี้อยู่บริเวณวัดดอกไม้นะครับ ต่อกันที่สถานีที่ 9 ครับ สถานีสะพานพระราม 9 ครับ และเช่นเดิม สถานีนี้อยู่บริเวณใต้สะพานพระราม 9 นั่นเองแหละครับ สถานีที่ 10 ครับ สถานีเจริญราษฎร์อยู่บริเวณแยกถนนเจริญราษฎร์และก็ถนนรัชดาภิเษกนะครับ สถานีที่ 11 สถานีสะพานพระราม 3 อยู่บริเวณทางขึ้นสะพานพระราม 3 นะครับ และสถานีที่ 12 สถานีราชพฤกษ์นะครับ อยู่บริเวณแยกถนนรัชดาภิเษกและถนนราชพฤกษ์นะครับ บริเวณนี้ใกล้กันกับห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์ท่าพระนั่นเองแหละครับ และนี่คือสถานีจุดจอดรถนะครับทั้งหมดของ BRT คือ 12 สถานีนะครับใครที่อยู่ใกล้สถานีไหนนะฮะก็สามารถไปใช้บริการกันได้เลยแหละครับ
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือจุดจอดรถโดยสารพิเศษด่วน BRT ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับการเดินทางอีกหนึ่งรูปแบบที่พี่รอบรู้นำมาฝากกันดีกว่าค่ะ
สำหรับเส้นทางเดินเรือคลองภาษีเจริญนั้น ประกอบด้วยท่าเรือทั้งหมด 15 ท่า โดยเริ่มจากท่าเรือที่ 1 ท่าเรือประตูน้ำภาษีเจริญ โดยสามารถเข้าได้จากซอยเพชรเกษม 19 และคุณผู้ชมทราบหรือไม่ครับว่าท่าเรือประตูน้ำภาษีเจริญนั้น ใกล้กับวัดปากน้ำภาษีเจริญ ซึ่งวันนี้เป็นวัดชื่อดังทางฝั่งธนบุรีเลยนะครับ วัดปากน้ำภาษีเจริญถูกเรียกชื่อตามชื่อตำบลที่ตั้งของวัดแห่งนี้ครับ จากประวัติเล่าว่าวัดแห่งนี้ถูกสร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนกลาง เรียกว่าเป็นวัดประจำหัวเมืองธนบุรีเลยนะครับ ปัจจุบันเป็นพระอารามหลวงชั้นตรี ชนิดสามัญครับ คุณผู้ชมท่านไหนสนใจก็ไปไหว้พระทำบุญกันได้เลยนะครับ และเราไปต่อกันที่ท่าเรือที่ 2 กับท่าเรืออู่รถเมล์สาย 9 สำหรับท่านี้อยู่ติดกับอู่รถเมล์สาย 9 เรียกว่าเดินทางสะดวกสบายมากครับ สามารถเปลี่ยนการเดินทางได้จากท่าเทียบเรือนี้อีกด้วยนะครับ โดยท่าเรืออู่รถเมล์สาย 9 สามารถเข้าได้จากซอยเพชรเกษม 23 นะครับสำหรับท่าเรือที่ 3 ท่าเรือสะพานประชารัฐสำหรับท่าเรือสะพานประชารัฐ สามารถเข้าได้จากซอยเพชรเกษม 23 เช่นเดียวกันครับ โดยท่าเทียบเรือนี้จากปากซอยใกล้กับโรงพยาบาลพญาไท 3 ครับ และท่าเรือที่ 4 กับท่าเรือสะพานตากสินเพชรเกษม สำหรับท่าเรือนี้มีความสำคัญมากครับ เพราะเชื่อมต่อกับระบบขนส่งมวลชน ระบบอื่นๆ นั่นก็คือ รถไฟฟ้า BTS นั่นเองครับ โดยท่าเรือนี้เชื่อมต่อกับสถานีบางหว่า จากท่าเรือไปยังสถานีรถไฟฟ้า BTS มีระยะทางเพียง 200 เมตรเท่านั้นเองครับสำหรับระยะทางไม่ไกลมากเรียกว่าเดินกันได้สบายๆ ได้ออกกำลังกายอีกด้วยนะครับ สำหรับรถไฟฟ้าสถานีบางหว่านี้ เชื่อมต่อไปถึงสถานีสยามเลยนะครับ สะดวกสบายมากเลยใช่ไหมล่ะครับ หากใครต้องการเปลี่ยนการโดยสารจากเรือเป็นรถไฟฟ้า BTS ก็สามารถเปลี่ยนได้จากท่าเรือสะพานตากสินเพชรเกษมเลยนะครับ คุณผู้ชมและน้องลูกกี้ว่าโครงการทดลองเดินเรือคลองภาษีเจริญสะดวกสบายจริงๆใช่ไหมล่ะครับ เชื่อมต่อกับระบบขนส่งมวลชนระบบอื่นๆไม่ว่าจะเป็นรถเมล์รถไฟฟ้า BTS เรียกว่าอำนวยความสะดวกในการเดินทางให้กับคนกรุงเทพอย่างแท้จริงเลยล่ะครับ
แหมสุดยอดไปเลยนะคะ พี่รอบรู้เรียกได้ว่าลงรถต่อเรือลงเรือต่อรถ หรือว่าจะลงรถลงเรือนะคะแล้วไปต่อรถไฟฟ้า BTS ก็สะดวกสบายเช่นกันค่ะ ย้ำอีกครั้งนะคะกับท่าเรือสะพานตากสินเพชรเกษมจุดนี้นะคะ เชื่อมต่อกับสถานีรถไฟฟ้า BTS สถานีบางหว่าค่ะ